สวัสดีครับ ผมชื่ออัลฟ่า วันนี้ผมจะมาอ่านพระธรรม ฟิลิปปีบทที่ 2 ครับ การถ่อมใจของคริสตชน และการถ่อมพระทัยของพระคริสต์ เพราะฉะนั้น ในเมื่อมีความชูใจในความสัมพันธ์กับพระคริสต์ มีการปลอบโยนจากความรัก มีการสามัคคีธรรมกันจากพระวิญญาณ และมีความเห็นใจกัน และความเมตตากรุณา ก็ขอให้ท่านทั้งหลายทำความยินดีของข้าพเจ้าเต็มเปี่ยม ด้วยการมีความคิดอย่างเดียวกัน มีความรักอย่างเดียวกัน มีจิตใจและความคิดเป็นหนึ่งเดียวกัน อย่าทำสิ่งใดด้วยการชิงดีหรือถือดี แต่จงถือว่าคนอื่นดีกว่าตัวด้วยใจถ่อม อย่าให้ต่างคนต่างเห็นแก่ประโยชน์ของตนเอง แต่จงให้เห็นประโยชน์ของคนอื่นๆด้วย จงมีจิตใจเช่นนี้ในพวกท่าน เหมือนอย่างที่มีในพระเยซูคริสต์ ผู้ทรงสภาพเป็นพระเจ้า ไม่ทรงถือว่าความทัดเทียมกับพระเจ้าเป็นสิ่งที่ต้องยึดไว้ แต่ทรงสละพระองค์และทรงรับสภาพทาส ทรงถือกำเนิดเป็นมนุษย์ และทรงปรากฏอยู่ในสภาพมนุษย์ พระองค์ทรงถ่อมตัวลง ทรงยอมเชื่อฟังจนถึงความมรณา กระทั่งมรณาบนกางเขน เพราะฉะนั้น พระเจ้าจึงทรงยกพระองค์ให้ขึ้นสูงสุด และประทานพระนามเหมือนนามทั้งหมดแก่พระองค์ เพื่อที่ว่า เพราะพระนามของพระเยซูนั้นทุกชีวิตในสวรรค์บนแผ่นดินโลก และใต้ผืนแผ่นดินโลกจะคุกเข่าลงกราบพระองค์ และเพื่อที่ว่าทุกลิ้นจะยอมรับว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นการถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าของพระบิดา ส่องแสงดุจดวงสว่างต่างๆในโลก ฉะนั้นพวกที่รักของข้าพเจ้าเหมือนอย่างที่ท่านเชื่อฟังข้าพเจ้าอยู่เสมอ ท่านจงอุตส่าห์ประพฤติอย่างสมกับความรอดของท่านทั้งหลาย ด้วยความเกรงกลัวและตัวสั่น ไม่เฉพาะในเวลาที่ข้าพเจ้าอยู่ด้วยกันเท่านั้น แต่มากยิ่งกว่านั้นอีก ในเวลาที่ข้าพเจ้าไม่อยู่ เพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้ทรงทำการอยู่ในภายในพวกท่าน ให้ท่านมีความประสงค์ และมีความสามารถทำตามชอบพระทัยของพระองค์ จงทำทุกสิ่งโดยปราศจากการบ่นและการทุ่มเถียงกัน เพื่อท่านทั้งหลายจะไม่มีที่ติและไร้ความผิด เป็นบุตรของพระเจ้าที่ปราศจากตำหนิ ท่ามกลางชนชาติที่คดโกงและวิปลาส ท่านปรากฏในหมู่พวกเขา ดุจแสงสว่างต่างๆในโลก จงยึดมั่นในพระวจนะแห่งชีวิต เพื่อข้าพเจ้าจะมีความภูมิใจในวันของพระคริสต์ว่าข้าพเจ้าไม่ได้วิ่งแข่งโดยเปล่าประโยชน์ หรือตรากตรำโดยเปล่าประโยชน์ ถึงแม้ว่าข้าพเจ้าจะถูกเทดุจเครื่องดื่มบูชาลงบนเครื่องบูชาที่ท่านถวายเพราะความเชื่อ ข้าพเจ้าก็ยินดีและร่วมยินดีกับพวกท่านทุกคน และท่านก็ควรยินดีและร่วมยินดีกับข้าพเจ้าด้วย ทิโมธีและเอปาโฟรดิทัส ข้าพเจ้าหวังในพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าว่า ในไม่ช้านี้ข้าพเจ้าจะส่งทิโมธีไปหาพวกท่าน เพื่อข้าพเจ้าจะได้รับความชูใจเมื่อรู้ข่าวของท่าน เพราะว่าข้าพเจ้าไม่มีใครอื่นๆที่เหมือนทิโมธีซึ่งเอาใจใส่เรื่องของพวกท่านจริงๆ เพราะว่าคนอื่นๆแสวงหาประโยชน์ของเขาเองทุกคน ไม่ใช่ประโยชน์ของพระเยซูคริสต์ และท่านทั้งหลายรู้ถึงคุณค่าของทิโมธีดีว่า ได้ร่วมรับใช้กับข้าพเจ้าในการประกาศข่าวประเสริฐ เหมือนอย่างบุตรกับบิดา เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงหวังว่าจะส่งเขาไปโดยเร็ว เมื่อพอจะเห็นว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับข้าพเจ้า และข้าพเจ้าแน่ใจในองค์พระผู้เป็นเจ้า ว่าในไม่ช้านี้ข้าพเจ้าก็จะไปหาด้วย ข้าพเจ้าเห็นว่าจำเป็นจะต้องส่งเอปาโฟรดิทัสไปหาพวกท่าน เขาเป็นทั้งพี่น้องเพื่อนร่วมงาน และเพื่อนทหารของข้าพเจ้า และยังเป็นตัวแทนที่พวกท่านส่งมาปฏิบัติข้าพเจ้าในยามที่ข้าพเจ้าขาดแคลน เพราะเขาคิดถึงท่านทุกคน และเป็นทุกข์เพราะว่าพวกท่านได้ยินว่าเขาป่วย เขาป่วยจริงๆจนเกือบตาย แต่พระเจ้าทรงพระเมตตา และไม่เฉพาะแต่เขาคนเดียว แต่ทรงเมตตาข้าพเจ้าด้วย เพื่อไม่ให้ข้าพเจ้ามีทุกข์ซ้อนทุกข์ เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงปรารถนาที่จะส่งเขาไปยิ่งขึ้น เพื่อพวกท่านจะได้ยินดีที่เห็นเขาอีก และเพื่อความร้อนใจของข้าพเจ้าจะบรรเทาลง เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงต้อนรับเขาในองค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยความยินดียิ่ง และจงนับถือคนประเภทนี้ เพราะเขาเกือบจะตาย เนื่องจากงานของพระคริสต์ เขาเสี่ยงชีวิตของเขาเพื่อการปฏิบัติพวกท่านที่ไม่อาจทำให้ข้าพเจ้าได้ นั้นจะสำเร็จสมบูรณ์ ขอบคุณครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ